นะครับของประเทศไทยเรา นะครับ
พี่ลุงบอกเพิ่มพลังก่อน
เราจากผู้ว่าที่ช้าง ในตำนานนะครับในสมัย พุทธกาล
โอ้ฟ้า
นะฮะ เมื่อเช้าผมเดินดูแล้วนะครับเมื่อเช้าผมเช็คให้แล้ว
เต้นอย่างเดียวเลยเนาะเราเนี่ย
นะครับแต่เสร็จจากนี้นะครับท่านผู้ใหญ่ทั้งสองหมู่บ้านก็จะทำการตรวจสอบอีกทีนะครับว่า เหล็กที่อยู่กับฝนอยู่กับฟ้านี่เป็นยังไง นะครับเพราะฉะนั้นขอให้ท่านมั่นใจ นะครับ แต่ก็ยังไงก็ระมัดระวังด้วยก็แล้วกัน
ถ่ายลูกใกล้ๆหน่อยแล้วลูกแล้ว
กราบนิมนต์พระอาจารย์ท่านมีสิ่งใดที่จะแจ้งให้พี่น้องในการท่านอาจารย์
ว่ายิกนาตาลีแน่น้องน้อย
วันนี้เป็นความสุขของท่านพระอาจารย์ที่ยืนหยัดของที่นี่ได้ใจให้พี่น้องนะครับมีทั้งคนน้องคนหนูเด็กๆนักเรียนนะครับ มาร่วมในพิธี
เป็นนิมิตหมายใหม่ เคยตักน้ำเอ้ยตักบาตรพระเดิน
ไปแล้ว
ไม่มีน้ำแต่ปีนี้เป็นนิมิตใหม่
ครับผม
ปรากฏการณ์ใหม่
เป็น ปรากฏการณ์ที่จะสร้างความ
พี่รุ่งเดินรอตรงนี้กับพี่ กับน้องใบบุญนะคะ
ท่านที่ทำบุญตักบาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็ขอเรียนเชิญ
โอ้ยโอ้ย
นะครับ
สู้
ครับ
เอา
เป็นปีแรกที่ที่แห่งนี้
เอานั่งลงสวัสดีค่ะก่อนเร็วนั่งลงสวัสดีค่ะยังไงลูกสวัสดีค่ะสวยๆก่อนเอากล้วยเข้าปากหรือยัง
มีน้ำนะครับ สวัสดีครับ
เอาเร็ว เร็ว ตื่นเต้น พอเราว่าตื่นเต้นค่ะไม่เห็นเห็นหนุ่มๆเยอะตื่นเต้น ตื่นเต้น
ช้างเชือกแรกคือพลายหนุ่มเสก ช้างดารานักแสดง นะครับโดยท่านผู้ใหญ่เหลาสร้างมาก นะครับ
ไปไหนนั่นน่ะ บ่อยู่นิ่งๆกันเลยนี่
ครับ เอ่อ ก็ช่วงนี้นะครับก็กำลังอยู่ในพิธ
ขอดูขอขอเขาอีกแล้ว
ีช่วงของการ
ขอเขาอีกแล้ว
ตักบาตรบนหลังช้างนะครับซึ่งในปีนี้ได้รับการแจ้งจากท่านผู้ใหญ่เหมา ผู้ที่เป็นควานช้างอยู่เชือกแรกนี่แหละก็คือลายหนุ่มเสก ช้างนักแสดงบอกว่าเป็นปีแรก ที่น้ำขึ้นได้ขนาดนี้ นะครับเป็นปีแรกที่น้ำขึ้นได้ขนาดนี้แล้วก็ยินดีนะครับวันนี้ทุกท่านได้รับ
ยังลุง
บุญอิ่มบุญกัน โรงเรียนในเขตบริการของตำบลท่าม่วงใกล้ๆนี้ก็ เป็นโรงเรียนสนมพิมาน แล้วก็โรงเรียนวัดท่าม่วง
อยากกินขอกินขนมด้วย
นะครับก็เห็นนักเรียนดูท่าทางของท่าน
ขอกินขนมด้วยค่ะ
ผู้บริหารโรงเรียนทั้งสองโรงเรียนท่านทางบาทของเทศบาลบางลูก จะเต็มแล้วนะครับทั้งบาททั้ง ตะกร้า นะครับ ถุง ที่ใส่นะครับทางเจ้าหน้าที่ นะครับแต่ก็ทราบว่าพี่น้องหลายๆท่านแม้กระทั่งตัวฝ่ายพิธีการเองพิธีกรเองก็ยัง ยังไม่ได้ทานมื้อเช้าดังนั้นเดี๋ยวยังไงเมื่อเสร็จจากนี้นะครับก็จะมี อาหารแห้งบางอย่าง นะครับที่เห็นแล้วก็
เอง น้องไดมอนด์ค่ะแม่แม่
เราก็น่าจะทานได้นะครับ
หิวเลย น่ากิน
ท่านครับอยากจะนำเรียนว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นไปด้วยความสุขไม่มีการขยะ
กับน้อง ใบบุญตรงนี้นี่เอง
สำหรับลูกแรกก็ให้ท่านใส่จตุปัจจัยไทยธรรมนะครับเป็นปัจจัยนะครับ
ฮะ มันมันก็อยากขึ้นยังอยู่กับสายรัด
ตามที่ท่านแจ้งมานะครับ
นี่มัน
ตอนนี้ผมเห็นสภาพฟ้าอากาศแล้วผมว่า
นูฟ้าใส ไปกับแม่ฟ้าใสแล้วนะคะ น้องไดมอนด์นะคะ
เป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นบุญเนาะ
พี่บัวพี่บัวก็อยู่ตรงนี้นะคะแม่แม่อยู่
ไม่ร้อน
ไม่ร้อน
ด้วยกันเนาะค่ะ
ปกติเวลา
อยู่ใกล้กัน
เก้านาฬิกาเศษๆที่นี่จะพอดี
ตอนตอนผมเดินทางมา กว่าๆฝนตกครับ
ครับ
ปล่อยๆอยู่
อ้าว
นะครับ
แต่ที่แห่งนี้นี่
พี่ลาก็สายกินเนาะค่ะแม่แม่พี่ลุงสายกินเนาะ
เรียกเรียนว่า
ขอกินก่อนค่ะเพิ่มพลังก่อนนะคะแม่แม่
เป็นเป็นเป็นบุญเป็นกุศล นะครับเพราะว่าช้างถือว่าเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมือง นะครับของประเทศไทยเรา นะครับ
พี่ลุงบอกเพิ่มพลังก่อน
นอกจากคู่บ้านคู่เมืองช้าง ในตำนานนะครับ ในสมัย พุทธกาล
ทีเดียวนะครับที่อยู่ทางด้านหลัง ขอบคุณครับท่านกำนัน กำนันประสาน
นะคะหนึ่งสอง
ระหว่างพิธีกรทางนี้นิดหน่อย
อ่า หนึ่งสอง
แล้วก็ได้อิ่มแล้ว
สวยมาก
อิ่มบุญนะครับ
ที่
อิ่มบุญแล้วครับ
ต้อง
ขอบคุณสถานีภารกิจนะครับที่
ขอบคุณมาก
ดูแล ขอให้เดินทางโดยความปลอดภัยครับ พี่น้องครับที่ว่างอยู่บริเวณ เสาต้นไม้นี่พอมีที่ให้ท่านได้ยืน ใส่บาตร ขอเรียนเชิญท่านนี้ด้วยก็ได้นะครับ ขอเรียนเชิญท่านนี้ด้วยนะครับ ทุกท่านอิ่มบุญ ปิติยินดีผมได้บันทึกภาพแล้วนะครับวันนี้ท่านเกษตรอำเภอเกษตรนะครับ ก็มาร่วมในพิธีในวันนี้ด้วยนะครับมาร่วมทำบุญ
อ่านี่พี่นาโนนะคะอยู่ใกล้พี่นาโน นาโนจักปีแล้ว สี่แล้ว
ครับพี่น้องที่เคารพครับช้างทุกเชือกที่มาในวันนี้ก็คือชมรมช้างวัฒนธรรม ของจังหวัดบุรีรัมย์โดยการนำของท่านผู้ใหญ่หมอทราบว่า
ครับผม
ช้างเชือกแรก
ก็มีช้างนะครับอยู่ประมาณ เกือบหนึ่งร้อยเชือกนะครับ
ครับ
ครับ
เมื่อก่อนจะได้ทราบข่าวว่าช้างก็
ไปแล้วไปแล้ว
เป็น ช้างสุบุรีรัมย์ตอนต่อใกล้ๆกันนะครับ ก็ในวันนี้ชมรมช้างวัฒนธรรม เสร็จจากตักบาตรแล้วขอเชิญทุกท่านนะครับเข้าสู่ บริเวณพิธีนะครับก็จะเข้าพิธีเปิดและชมการแสดง สามสี่ชุดชมการแสดงของช้างนะครับที่จะ แสดงให้ท่านได้ชมกันนะครับ
การแสดง อะไรนะเรือมอันเรหรืออะไรเนี่ย
ช้างเชือกนี้ใช่สุพรรณษาหรือเปล่าครับ
ครับของชุมชนบ้านตาลองนะครับ
ไม่ใช่ มาร่วมไหมสุพรรณษาวันนี้
รำอัปสราของโรงเรียนสตึกนะครับ
หลายท่านถามหา
ครับ ถามหาสุพรรษา
ช้างช้างสุพรรณษา ของน้องทีม อืมน่ารักทีเดียวครับ
อ๋อ
สุพรรณษาไม่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ชมรมช้างวัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์
นำโดยพ่อใหญ่เหมาซับมาก ครับมีช้างอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเชือก
พี่บัวบานนะคะ ก็รออยู่ตรงนี้นะคะ พี่บัวก็มาเด็กๆอยู่ทางนี้นะคะแม่